แล้วครับผมโอ้ยลุกมาหาเลยนะเนี่ยฮะ ลุกมาหาเลย มองไม่เห็นเลยนะเนี่ยโอ้โหสีเหมือนกันกับพื้นเลยนี่ ฮะ โอ้ยมองไม่เห็นครับมองไม่เห็นโทษทีนะครับโทษทีนะครับผม น่ารักจังเลยโทษทีนะครับมองไม่เห็นครับผม โอ้ยนี่กระดิ่งสวยจังเลยเนี่ยกิ้ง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 โอ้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 คิดถึงคิดถึงคิดถึง คิดถึงมากๆเลย บอกว่าอยู่นี่ <laughs> ลุกเดินมาหาเลย นึกว่าไปไหนแล้วเนี่ย โอ้น่ารักจังเลย
หาคนเล่นอยู่
เฮ้ย นึกว่าไปไหน มองไม่เห็นนะเนี่ยมองมาไม่เห็น โอ้ย <laughs> น่ารักมากๆ อะไรจะน่ารักขนาดนี้ น่ารักจริงๆเดี๋ยวเดินออกกำลังกายก่อนนะครับนั่งอยู่นี่นะครับผม ตัวอ้วนมากตัวอ้วนมาก ดูตัวอ้วนมากๆเลยเนี่ยฮะ อ้วนมากๆเลยโอ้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 ส้นแห้งแท้ ส้นโทรศัพท์กันแห้งแท้เฮ้ย โอ้ย ส้นโทรศัพท์แห้งโพด น่ารักมากๆเลยน้องปืด มองไม่เห็นนะสีเดียวกันกับพื้นนะเนี่ย โอ้ ถ้าไปแอบอยู่ตามมุมนี่มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย ฮะ อย่าวิ่งไปแอบตามมุมนะ เดี๋ยวจะอ้วนร้องไห้นะมองไม่เห็นนะเนี่ย รู้ไหม
ลองยังไงอยู่ แม่โดนฉีดยาเลย
<laughs> โอ้นอนเลยเนี่ย ทีเดียวกันกับพื้นเลยนอนราบลงไปกับพื้น ดูกระดิกหางเลยโอ้ย น่ารักมากๆ